เอฟ ซี นะคะก็สำหรับตัวเลขนะคะของหลวงพ่อไม่อยากดังได้มาแล้วนะคะ เอฟ ซี เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์สอง อย่าลืมตัดเล่นด้วยนะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าทั้งบนและล่างนะคะ สำหรับงวดนี้ใครเห็นคลิปนี้ขอให้เฮงขอให้รวยฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจทั้งช่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนโพไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้นะคะพา เอฟ ซี นะคะมาติดตามตัวเลขแนวทางกับ หลวงพ่อไม่อยากดังนะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะตัวเลขของหลวงพ่อนะคะเข้าทั้งบนและล่างนะคะ เอฟ ซี วันนี้นะคะ ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขนะคะงวดที่แล้วนะคะเจ๊ตังไม่ได้ลงนะคะส่วน ตัวเลขนะคะทีมงานจะเป็นคนลงนะคะ ช่องเอ่อวาวอีสานทิศแก่นหรือว่า ไอ้พองพองนะคะ พี่น้องมาถึงวัดเพิ่นเลยด้วยนี่ บรรยากาศวันนี้นะคะดู ฝน ฝนตกพี่น้องอยู่บ้านพี่น้องฝนตกบอนะคะที่นี่คือที่ไหน พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> เจอพอดีพี่น้องที่นี่คือที่ไหนคะพี่
วัดหลวงพ่อไม่อยากดัง
โอ้วัดหลวงพ่อไม่อยากดัง ได้ยินว่างวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเขาทั้งบนและล่างมันบ่
ทั้งบนทั้งล่าง
วัดเขาทั้งบนและล่างเลยพี่น้อง
เข้าทั้งสี่หกเข้าทั้งห้าแปด
ค่ะ สี่หกกับเขาห้าแปดกับเขา แต่ว่างวดนี้พี่น้องว่าท่านใดเด้เดี๋ยวจะไปตามเบิ่งนะคะว่าตัวเลขเพิ่นสิให้ตัวใดเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนะคะตอนนี้ทีมงานก็กำลัง รอนะคะรอหลวงพ่อท่าน จะให้ต่องวดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวรอก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวชมบรรยากาศในวัดไปก่อนนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอก่อนนะคะเพราะว่าท่านกำลังทำธุระอยู่ บอกแน่นอนนะคะถ้าฝันแล้วท่านจะฝันแม่นเนาะ ถ้าฝันแล้วท่านจะฝันแม่นนะคะ ถ้าได้ก็คือจะให้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศอันนี้นะคะจะเป็นบริเวณนะคะในวัดของหลวงพ่อไม่อยากดังนะคะ เคยมาอยู่สองสามครั้งนะคะ ได้ยินแต่ว่าคนในหมู่บ้านนะคะก็พากันถูกนะคะ แถวๆนี้ได้ยินท่านว่ามี เอ่อคนโชคดีนะคะ จากความฝันหลวงพ่อเนาะ หลายๆงวดที่ผ่านมานะ แต่งวดล่าสุดแอดไม่ได้ลงนะคะ เอฟ ซี อยู่ในวัดตอนนี้ทีมงานเดินทางมาถึงแล้วนะคะ วันนี้มากันนะคะก็ ทีมงานสองคันนะคะสองคันรถเนาะพี่น้อง ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามให้ด้วยนะคะ
หลายคนบอก
เอาเด้อเอาสิอวยเด้อบาด
ผมว่าอวยอวยมาให้เบิ่งแน่ลายมือหลวงพ่อน่ะ
อวยเด้ออวยเด้อเอา
ตรงกลางน่ะ
ตรงกลาง เออ
เป็นบุญเก่าตัว
เห็นบ่ละบาด
ไปหาเฮ็ดก็ยังเคลียร์หาเนาะ
อ๋อ
เป็นแนวทางมือถือ
ไปหาเห็ดก็ยังเคลียร์หาเนาะอันนั้นลายมือหลวงพ่อเด้อหั่นมันตัวน้อยเราเขียนไม่แล้ว
น้อยก็ดู
เก้าศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์เก้า
ต้นต้นฉบับ
หลวงพ่อไม่อยาก
เก้าศูนย์สองสองศูนย์แล้วก็ศูนย์เก้า
เป็นแนวทางซื่อๆเด้อหลวงพ่อว่า
ซ้ำหลวงพ่อตัดมาให้จากสามตัวต้นขาดแต่เก้าสองเดี๋ยวเขาเขียนเก้าสองเพิ่มตัวหนึ่ง
เลขตัวเดียว
เออเขียนแล้ว
เม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
หลวงพ่อฝันดนบอกครับเนี่ย
อืมวันตองวันเลยนะ
อืมฝันตอง
เลย
ฝันต่องวด
โอ้
เอา
บอกความฝันใหม่ในหน้าหลวงพ่อ
นี่วันเน้นประชาเก่าใช่ไหม
โซ่เลยบ่
คนหลายหลายมีแต่
ตัวเลข
เขาคนเฒ่าหรอกเขาคนเฒ่าหรอกเสียชีวิตตาย
หลวงพ่อเลยตีว่าเก้าผู้เฒ่าศูนย์
เห็นประชาเก่า
สอง
คนหลายหลาย
เอาได้บันผู้ใดบ่เบิ่งก็สิโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วเพิ่นสิได้
เอาผลว่าเบิ่งตัวใหญ่เบิ่งตัวใหญ่
เบิ่งตัวใหญ่เบิ่งตัวใหญ่
โอ้เบิ่งตัวน้อย
เอามาแล้วตัวใหญ่ๆใหญ่เอามาให้
เอาเอาบาทนี้
ตัวใหญ่ๆจัดหนักจัด
คือบ่เห็นเนาะบาทนี่เดี๋ยวเอ๊บนี่
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่อ่ะใจเย็นๆด้วยพี่น้องมันหลายกล่องพี่น้อง
เป็นเด็กความฝัน
นี่หลวงพ่อไม่อยากดัง
ของหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อฝันตอง
แป๊บนึงนะคะสำหรับตัวเลขของหลวงพ่อนะคะงวดนี้
เก็บใส่กระเป๋ากัน
หลวงพ่อว่าฝันเห็นกองก้อนกองฟืนนะคะแม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ
อืมเป็นประชาเก่าแล้วก็
ป่า
ประชาเก่า
ประชาเก่า
ฝันเห็นป่าช้าเก่า
นี่ละ
เขากำลังเผาเผา
มีแค่นี้พี่น้องแคปได้แคปครับ
เก้า
อ๋อฝันเห็นป่าช้าเก่ากำลังเผาผี
สองศูนย์เก้าสองแล้วก็เก้าศูนย์ครับ
แม่น
โอเคสำนีตัวตัวเลข
ยังบ่เห็น
บ่ได้หลายเอาบ่บ่ได้เห็นยกขึ้นไทยเอา
เอฟซีอ่ะ อ่ะเห็นเห็นไปเห็นไป
ไทยเอาสิได้
บางห้าสองกับฝันเห็นบ้านหลังหลังบ้านหลังเขียว
อันนี้โทรศัพท์
ก็ห้าสอง
ครับ
โอ้คนถูกหมดบ้านแล้ว
โทรศัพท์หลวงพ่อ
ก็ถูกเมื่อบ้านหลวงพ่อ
เห็นบ้านโยมนั่นแหละที่น้องบ้านหลังเขียวอันนี้แหละ
ครับบ้านหลังเขียวเนี่ยนะ
ถือเบิดบ้าน
ถูกเมื่อบ้าน
บ้าน
ค่ะ
ห้าสอง
อืม
ปัจจุบันครับ
หลวงพ่อที่
พอ พอมาที่หลังฝันเห็นโรงงานขาดตรง บ้านเลขที่เขาสามหกมันออกหกสาม
ค่ะ
บริตียากนะครับ ฝันเห็นบ้านหลังไหนไปเบิ่งบ้านเลขที่ใช่บ่ครับ
ฝันแม่นนะคะ หลวงพ่อไม่อยากดัง
พูดว่าได้เลยว่าบ่กล้าแต่นี้แต่ให้ก็ คุณกรรมพานำเกิดเรากำเนิดไปชาติหน้าอากุศลทนทุกมากุศลาทางสวรรค์ ของเบาเราเอาไปได้จงหาว่าให้คบกันในศรัทธาให้ตั้งมั่นทานศีลนั่นจึงจะดี ภาวนาดีวิเศษตัดกิเลสข้ามโลกีหญิงชายจงยินดีแสวงหาอย่าช้าเลยสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ สุขๆมันๆเลยพี่น้อง
ว่าพี่น้องเพิ่นพากันเฮ็ดหยังเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวแอดจะพาไป นะคะ ฟึบฟึบโอ้ยฝนตก เอฟ ซี ละเบิง โอ้
มันเนี่ยมันคล้ายๆกับ
พี่น้อง พี่น้อง ดูดูอย่าว่าสั้นสี่เด้อทายให้เบิ่งว่า มันมามันเข้ามานี่ฝนตกมันก็ต้องจืดต้องแจะ ลืมมือนี่ใส่ผ้าใบมานะคะ อันนี้
ก็เนี่ย
ได้แล้ว
เนี่ย
เอ้าจะไหน พี่ได้ระบบตัวเลข
ซ้ำเนี่ยแล้วก็จบ
ได้หรือยังตัวเลข
ได้แล้ว
อ๋อได้แล้ว
อ๋อเดี๋ยว
อ่ะก็แหง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เพิ่นใหายมาแล้ว
สามตัวหางเดียว
สามตัวหางเดียว
แล้วก็ไปตัดในสามตัวนั่นจะได้สองหางมาสาม เออจะได้สองหางมาสามหาง
อ๋อ
จะได้สองตัวมาสามหาง
ค่ะ
ตัดมาจากสามตัวหางเดียวของหลวงพ่อไม่อยากดัง
เพิ่นให้แค่
ให้ สาม
หางเดียวเม็ดเดียวสามตัวหางเดียว
แล้วก็มาตัดออกจากสามตัวนั่นเป็นสองตัวนี่จะได้
สามหาง
สองตัวสามหาง
สองตัวสามหาง
ไปเบิ้ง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 
ไปเบิ้ง
อยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่น
ให้ไปเบิ้งอยู่พุ่น
ไปไปเบิ้งอยู่พุ่น
ที่แน่ๆคือได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว เขียนให้เบิ้งโตบังไงไปเบิ้ง
เดี๋ยวให้ถามก่อนว่า อันเป็นเลขฝันบ่คือเลขหยัง
เลขฝันหลวงพ่อนี่ฝันอย่างเดียวไม่มีสูตรคำนวณไม่มีอะไรทั้งสิ้นฝันล้วนล้วน
อืม งวดที่แล้วนี่ได้ลงช่องพี่อยู่แม่นบ่ค่ะ
ลงครับ
อ๋อ
ลงครับ
ช่องอะไรเนาะ
บ่าวอีสานทิศแก่นเด้อ
อย่าลืมเด้อพี่น้อง
อย่าลืมเด้ออย่าลืมเด้อ
เพราะว่าเจ๊ตังไม่ได้ลงนะคะ ก็เลยต้องถามบ่าวอีสานทิศแก่นเนาะวันนี้ก็เลยเดินทางมากับบ่าวอีสานทิศแก่นนะคะ ตัวเลขได้แล้ว เอฟ ซี ห้ามพลาดนะคะ
มาแล้วคุณเบิ่ง
โอ้ ได้แล้วพี่น้อง นะคะ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายก่อนถ่ายรูปก่อนเนาะ เอฟ ซี อ้าว นี่ตัวเลขได้มาแล้วค่ะพี่น้อง หลวงพ่อไม่อยากดังนะคะ ให้มาแล้วนะคะสามตัวหางเดียวเม็ดเดียว เก้าศูนย์สอง สองศูนย์ เก้าศูนย์ และเก้าสองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในงวดวันที่ วันที่หนึ่งตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เอฟ ซี อ่ะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ ก็ เอ่อขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ใครเข้ามาขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ห้ามเลื่อนผ่านนะคะ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอาชัดใจ ไปเอานะคะ ทีมงานมาหลายคนนะคะ พี่น้องมื้อนี้เนาะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานเฮาเนาะ กดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้เฮงๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ